เอาละครับ ตอนนี้ผมมาอยู่หน้าท่าวัดราชสิงขรนะ เป็นท่าเรือที่สามารถไปสาทรแล้วก็ แถวพระบรมมหาราชวังได้ วันนี้จะพามาชมวัดราชสิงขรกันนะ ซึ่งเป็นวัดที่ตั้งอยู่ข้างๆเอเชียทีคนี่เองฮะ ดู ชิงช้าสวรรค์นี่ฮะ โดดเด่นมาก เราจะมาสำรวจวัดกันคร่าวๆนะ สถาปัตยกรรมออกแบบจีนนะฮะ เป็นหนึ่งในวัดใจกลางเมืองครับ มีตึกสูงล้อมรอบ อุโบสถปัจจุบันก็ปิดนะไม่เข้าไม่ได้ แล้วก็จะมีพระปรางฮะ เจดีย์พวกนี้ก็เต็มไปหมดเลย อ๋อมีหลังนึงเข้าได้ครับพระอุโบสถ โหรูปปั้นค่อนข้างสวยนะเนี่ย นี่ครับงามๆเลยฮะ แล้วก็มียักษ์แบกเอาไว้ด้วย ส่วนนี้ก็พญาครุฑ นี่ โหถ้าจะถามหาเอกลักษณ์ของวัดนี้ก็ต้อง รูปปั้นเหล่านี้นะครับปั้นได้เท่มากฮะ แล้วก็ยังมีด้านในอีกนะ ข้างในก็ทั่วไปครับ ก็จะประมาณนี้เลย เอาละครับ ตอนนี้ก็ตัดมาอีกมุมนึงนะ เป็นมุมช่วงหน้าวัดจะออกไปทางถนนเจริญกรุงครับ ก็จะมีภาพ street art อีกแล้วฮะ ข้างโรงเรียนครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเจาะลึกกันนะ โหยาวมากเลยฮะ น่าสนใจ ตอนนี้ก็เป็นสวนหย่อมหน้าวัดครับ ก็บ่งบอกเป็นวัดพัฒนาตัวอย่างดีเด่นครับ ประจำปี 2539 สวยอยู่นะ เสริมบรรยากาศเยอะเลยครับ street art เข้าวัดเนี่ย แต่ความเด่นของมันเป็นวัดข้างเอเชียทีค คนนั่งท่าเรือลงมาเขาก็มีเป้าหมายเป็นเอเชียทีคกันหมดครับ ก็อย่าลืมว่าวัดแห่งนี้ก็น่าสนใจไม่แพ้กันนะ นี่ครับก็จะมี รถราง บ่งบอกประวัติศาสตร์นะว่าที่นี่เคยมีรถรางมาก่อน สะพานกรุงเทพเรือข้ามฟาก นี่ครับอัตลักษณ์วัดนะชิงช้าสวรรค์เป็นฉากหลัง ก็มีบ่งบอกว่าเป็นแถวโรงเรียนนะ นี่เป็นย่านบางคอแหลม แล้วก็จะมีตึกเก่าฮะ เป็นแนวโรงงานนะ ก็บ่งบอกว่าทาสี street art แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือ เอเชียทีค ผีเสื้อ ใส่แมสด้วยบ่งบอกว่าทำในยุคโควิด โรงงานยาสูบอ๋อตรงนี้โรงงานยาสูบเหรอ นี่ฮะ น่าจะใช่นะ เป็นสถาปัตยกรรมตึกเก่าเลยโรงงานยาสูบ แล้วก็ตรงนั้นก็จะเป็น ภาพวาดของวัดละ อ๋อนี่ไง มุมนี้มุมมหาชนเลยนะ มีรถเข้าออกไม่ขาดสายเลย โอเคครับก็ สุดแล้วนะ วัดราชสิงขร ออกไปก็เป็นถนนเจริญกรุงตรงมาตรงนี้ก็เอเชียทีคนะ ก็ซอยเจริญกรุง74บ่งบอกว่าตรงไปเป็นท่าเรือ มา เราปิดท้ายกันด้วยประวัติวัดกันดีกว่าสวัสดีครับ ต่อจากวัดราชสิงขรทันทีนะครับ ก็จะเป็นตึก โรงงานยาสูบเก่าฮะ ปัจจุบันนี้ก็ปิดไม่ให้เข้าแล้วก็ เปิดให้เช่าฮะเพื่อพัฒนาพื้นที่ต่อไป ตอนนี้ก็กลายเป็น ตึกร้างฮะร่องรอยประวัติศาสตร์นะแล้วก็มีคนมาพ่น street art เอาไว้ด้วย ถ้าตึกร้างพวกนี้พ่นไปก็มันอาจจะดูไม่ดีแต่ก็ ดีกว่าไปพ่นทับ street art ชาวต่างชาติที่มีประเด็นที่ถนนเจริญกรุงนะ อันนั้นไม่ดีไม่งาม เนี่ยโรงงานยาสูบหนึ่งเนี่ย ก็พ่นเนี่ยลายเดียวกันเลย คือพ่นตรงนี้มันก็พอจะ คุยกันได้แต่ว่าถ้าพ่นแบบทับผลงานชาวต่างชาติอะไรตรงนั้นนี่ ไม่ได้อะ ก็ฝากไว้ด้วยนะนี่โรงรอยตึกเก่าเลย โอเคครับเดี๋ยววันนี้เรามาต่ออีกสถานที่หนึ่งที่ อยู่ข้างๆกันนะ ผมไม่รู้ว่าจะเข้าไปได้มากแค่ไหน ก็คือ สุสานฝรั่งฮะ เป็นสุสานที่ ถูกสร้างขึ้นด้วยอิทธิพลตะวันตกที่เข้ามาในสมัยร.4 ร.5 นะ ก็จะมีหลายเชื้อชาติเลย ถ้าเข้าไปไม่ได้อย่างน้อยก็ พามาดูร่องรอยประวัติศาสตร์เนาะ เพราะว่าสปอตไลท์ของย่านนี้ที่อยู่ที่เอเชียทีคเป็นส่วนใหญ่ ตรงนี้ก็เป็นคอนโดนะ อ๋อ นี่ไงสุสาน